ສະບາຍດີຈ້າ ມື້ນີ້ພົບກັບນ້ອງหล้าสาวนากายพี่น้อง วันหยุดเฮากะเตรียมตัวเฮ็ดอบเป็ดมื้อนี้พี่น้อง เป็ดเหลือจากเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ ยังหลายอยู่พี่น้อง เฮาก็จะอบไว้กินแลงมื้อนี้ แล้วกะมื้ออื่นเช้านำเนาะ เฮาซื้อเป็ดโตนี้มาในราคา 180 บาท ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะพี่น้อง เฮาก็สิอบสักครึ่งหนึ่ง จะอบจะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถกน้ำก่อน ลงหม้อเลย ส่วนกระดูกคอ แรกกะน้องหล้าว่าจะปิ้งเนาะ แต่ว่ามันหลายโพดก็เลยบ่ได้ปิ้ง มื้อนี้ก็เลยมาอบ ยังเฟืองนี่สองเฟืองพี่น้อง แล้วกะยังขาโตอีกขาหนึ่ง ขาก็คือเอาไว้เนาะ ยังบ่ทันได้กิน จะกินส่วนนี้ก่อน กระเด็นหมดเลย นี่พี่น้อง เฮาก็ปรุงเนาะ เอาเครื่องหอมลงไป แล้วกะจะคั่วจักหน่อยเนาะพี่น้อง คั่วให้มันแห้ง ให้มันแห้งจักหน่อย แล้วเฮาจะเอาน้ำใส่แล้วก็อบไว้เนาะ เฮ็ดหลายๆแนวนี้เลย เฮ็ดไว้มื้ออื่นเลย เฮ็ดไว้เพื่อพรุ่งนี้เช้า เช้าวันจันทร์เฮาก็ไปงานเนาะ เฮาก็ตื่นมาก็มีแต่อุ่นกินเนาะพี่น้อง กลิ่นหอมมาแล้วพี่น้อง กลางหม้อเลย แล้วกะน้องหล้าสิมาเว้าเรื่องประเด็นที่ว่า สิ้นเดือนนี้เนาะ น้องหล้ามีแผนอยากย้ายออกเนาะพี่น้องเนาะ ความยุ่งยากมันก็หลายอย่าง เฮาอยู่หลายคน หนึ่งมาก็คือการใช้น้ำใน สองหลักๆ ก็คือเรื่องห้องน้ำเนาะพี่น้อง เฮาก็อดอยู่มาก็ได้ครึ่งปีแล้ว เรื่องห้องน้ำห้องในเนาะ เฮาก็บ่สะดวก เพราะว่าเข้าห้องน้ำส่วนรวม แล้วก็ห้องน้ำเต็ม เต็มแบบ เต็มบ่อยนะพี่น้อง แบบ ห้องน้องหล้ามันจะติดห้องน้ำ เวลาที่มีคนเข้าห้องน้ำหยัง กลิ่นมันจะมา บางเทื่อเวลาเฮานั่งกินข้าวกินหยังอยู่ กลิ่นมันมาก่อนเนาะ มันจะเฮ็ดให้เฮาแบบ การอยู่การกินเฮาก็บ่ค่อยดี ก็บ่ได้ติได้หิหยัง ก็บ่ได้แม่นว่าอยู่ดนแล้วเนาะ เรื่องมากขึ้นแม่นหยัง แต่ว่าเฮาก็อยู่ตามที่สมมาพาควรเนาะ ตามกำลังเฮา เพราะว่าน้องหล้ากับติ๊งหน่องก็คิดว่าเฮาน่าจะมีกำลังพอที่จะออกอยู่นอก เฮาก็มีแผนวางแผนไว้ว่า เก็บเงินสิ้นปีนี้เฮาจะพากันออก หลักๆ เลย แล้วก็อีกอย่างก็คือไกลโรงงานเนาะ โรงงานก็ต่อไปเพิ่นจะมีหุ่นยนต์เข้ามา ก็น่าจะมีกะกลางคืน ถ้าเพิ่นเปิดเครื่องจักรเบิดมื้อเบิดคืน เฮาก็น่าจะนอนบ่ได้ แล้วก็ห้องทางข้างก็คือเขาเลิกเวียกเที่ยงคืนพี่น้อง มาบางเทื่อเฮานอนหลับอยู่เนาะ เขามาสิบ่ให้มีเสียงเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็ต้องมี แล้วเฮาผู้นอนพักผ่อนเฮาก็ฮู้เมื่อพี่น้อง มันก็หลายอย่างพี่น้องเอ้ย แล้วก็ประเด็นที่สองคือ น้องหล้าถ่ายคลิปที่น้องหล้าเกียมไปเที่ยวพี่น้อง เลยมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะ เม้นว่าห้องน้องหล้าฮก ฮกหรือเปื้อนนี่แหละ ก็ยอมรับเนาะ เพราะว่าเวลาเมี้ยนห้องเมี้ยนหยังก็น้องหล้าจะเมี้ยนอาทิตย์ละเทื่อพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นมื้อที่เฮาเฮ็ดงานธรรมดาก็คือเลิกเวียกมาเฮาก็จะปัดแต่บ่อนอยู่บ่อนนอนเฮาปกติ แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินส่ำนั้นก็ยังได้นอน 5 ทุ่ม บางมื้อก็เที่ยงคืนพี่น้อง แต่ส่วนตัวก็คิดว่าก็บ่ได้ฮกเด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าห้องมันแคบ มันก็ เครื่องของเฮามันก็บ่มีบ่อนเมี้ยนเนาะ คือห้องก็กว้างก็สิประมาณ 2 เมตรพี่น้อง 2 เมตรคูณ 2 เมตร เฮาก็อยู่สองคนเนาะ เดี๋ยวน้องหล้าจะให้เบิ่งคักๆ เด้อ ห้องน้องหล้านี่กว้างส่ำใด และเครื่องของเฮามันส่ำใด ห้องก็คือห้องสังกะสีธรรมดาพี่น้อง คือแคมป์คนงานเพิ่นอยู่เนาะ ปกติเขาจะอยู่ห้องละคน แต่ว่าห้องสองคนมันจะกว้างกว่านี้เนาะ ติ๊งน้อง ที่เขาอยู่อยู่พุ้นเนาะ
ห้องเก็บของ
อันนี้คือห้องเก็บของ เฮาบ่มีบ่อนอยู่ เพิ่นเก็บของออกแล้วให้เฮามาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวน้องหล้าให้เบิ่ง เฉพาะส่วนตัวน้องหล้าคิดว่าก็บ่ฮกปานใด ຫ້ອງນອນກໍບໍ່ໄດ້ກວ້າງເນາະ ຄືບ່ອນນອນເຮົານີ້ 5 ຟຸດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາປູໃສ່ກໍຄືເຕັມແລ້ວ. ແລ້ວກໍບ່ອນ ອັນນີ້ຄືພື້ນທີ່ເຮົາກິນເຂົ້າເນາະ ກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ ນອນຢູ່ນີ້. <laughs> ເຄື່ອງກໍຄືມັດຫ້ອຍຕາມຄືຕາມແປແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືນ້ອງຫຼ້າກໍພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ມັນແປນເນາະ ກໍຊື້ຊັ້ນອັນນີ້ມາໃສ່ ແລ້ວກໍອັນນີ້ກໍໂຕະເປັນບ່ອນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເຮົາ ກັບອັນນີ້ກໍໂຕະທີ່ນ້ອງຫຼ້າໃຊ້ແບບຫຸງເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ກະສ່ວນຕົວກະຄິດວ່າກະບໍ່ອັນນັ້ນປານໃດເດ້ ແຕ່ວ່າໂຕະເຄື່ອງແປ້ງເຮົາກະບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ມັນກະຈະເປັນແບບ ອັນນີ້ຄືເຮົາກະໄປເກັບເອົາຕາມໂຮງງານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດິນບລັອກເຂົາຖິ້ມໄວ້ແຖວຫັ້ນ ເຮົາກະເກັບມາເຮັດໂຕະເຄື່ອງແປ້ງ. ຄືແຫວນນີ້ກະຕິດຝາໄວ້ແນວນີ້ <laughs> ສຳລັບສ່ວນ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີບ່ອນມ້ຽນເດ້ຊະພີ່ນ້ອງ ເຮັດແນວໃດຊະ ມັນກະເນາະ ມັນກະຮົກໜ້ອຍໜຶ່ງ ກະເຂົ້າໃຈ. ອັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາຈຶ່ງມີແຜນທີ່ວ່າຄິດຢາກອອກໄປຢູ່ນອກນະຕິນ້ອງເນາະ. ອີກຢ່າງກະກຳລັງເຮົາເລີ່ມແບບ ກະບໍ່ໄດ້ເຖິງຂັ້ນວ່າມີເຮງຮ້າຍ ແຕ່ກະພໍເຊົ່າຢູ່ໄດ້ແຫຼະເນາະ ລາຄາສ່ຳນັ້ນເຮົາກະສູ້ໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາກະເລືອກຄວາມສະດວກສະບາຍ ຄວາມສະອາດ ເວົ້າແບບນີ້ຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
<laughs> ຄືນ້ຳທີ່ເຮົາໃຊ້ຄູ່ມື້ນີ້ກໍເປັນນ້ຳຫ້ວຍນ້ຳໜອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີຫຍັງຄລິບນີ້ ກໍໄປເຮັດອົບເປັດຄືເກົ່າ ບ່ອນຫ້ອຍເຄື່ອງເຮົາກໍພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ມັນແປນທີ່ສຸດພີ່ນ້ອງ ແປນໄດ້ສ່ຳນີ້. ມັນແຫ້ງມັນຫອມ ເຮົາກໍຈະໃສ່ນ້ຳລົງໄປພີ່ນ້ອງ. ທີນີ້ກໍລໍນ້ຳແຫ້ງອີກລອບໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່ານ້ອງຫຼ້າຈະບໍ່ໃຫ້ມັນແຫ້ງແຮງເນາະ ຈະໃຫ້ມັນມີນ້ຳໆແບບໄວ້ສົດໄວ້ຈ້ຳແດ່ ມັນຈະປະຢັດຕອນຫັ້ນນະ ໃຫ້ມັນມີນ້ຳມີນວນ. <laughs> ທີນີ້ກໍລໍພີ່ນ້ອງ. ຝາໝໍ້ຊັ້ນໄປໄຫນລະ? ປິດ. ດຽວນ້ອງຫຼ້າຂໍເອົາອັນນີ້ໄປລ້າງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍໄປຖອຍກະລະມັງມາໃໝ່ອີກເຄື່ອງໜຶ່ງ. ບ່ອນອາບນ້ຳອາບໃນເຮົາກໍເປັນແບບນີ້. ເຮົາຈະລ້າງບໍ່ໄດ້ໃສ່ສະໄລເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ເຮົາຕຳຫົວສີໄຄຊື່ໆ. ລ້າງຫົວສີໂຄະ ຫົວສີໄຄອອກແລ້ວ.
ບ່ອນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍສະດວກປານໃດພີ່ນ້ອງ ຫຼັກໆນ້ອງຫຼ້າບໍ່ມັກ. ນີ້ແຫຼະກໍຄືສາເຫດທີ່ຢາກອອກໄປຢູ່ຂ້າງນອກເນາະ ໜຶ່ງມາມັນກະ ເຮົາຈະໄດ້ຄວາມເປັນສ່ວນຕົວຫຼາຍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ຄືທີ່ຫ້ອງນ້ອງຫຼ້າຢູ່ເນາະ ກໍຈະມີເປັນຜູ້ຊາຍຢູ່ທັງສອງຫ້ອງ. ເວລາເຮົາອາບນ້ຳອາບໃນ ເຮົາບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳອາບເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ອາບກາງແຈ້ງ ໄດ້ໃສ່ຜ້າຖົງອາບ. ມັນຄວາມລຳບາກຂອງຜູ້ຍິງມັນກໍມີຫຼາຍເນາະ. ເຮົາກໍເລີຍເລືອກຄວາມສະດວກສະບາຍໃຫ້ຕົວເອງເນາະ. ເຂົ້າໃຈຢູ່ວ່າມາຫາເງິນໄກບ້ານກໍຍັງຕ້ອງປະຢັດ ແຕ່ເຮົາກໍປະຢັດເທົ່າທີ່ຄວນພີ່ນ້ອງ ອັນໃດທີ່ມັນຈຳເປັນ ຫຼືວ່າເວົ້າງ່າຍໆຊະ ຄວາມປອດໄພຕໍ່ຕົວເອງ ເຮົາກໍຈະເຮັດເອົາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາ ຄວາມປອດໄພແນ່ ແລ້ວກະເລື່ອງສຸຂະພາບແນ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຢູ່ນີ້ມັນແບບກິ່ນບໍ່ຄ່ອຍດີ. ເຮົາກໍ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິຍ້າຍອອກດຽວນີ້ ກໍຍັງຟັງເບິ່ງເນາະ ວ່າອີກປະມານສິ້ນປີນີ້ພີ່ນ້ອງ ອີກປະມານເດືອນສອງເດືອນກວ່າ ເຮົາຈະໄດ້ຍ້າຍ. ລໍເກັບຕັງອີກນິດໜຶ່ງກ່ອນ. ຄືນ້ອງຫຼ້າໄປເບິ່ງຫ້ອງກະ ທີ່ຢູ່ມັນຫຍັງກະກວ້າງຂວາງ ແລ້ວກະຄືຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ ແລ້ວກະຫ້ອງຄົວ ສ່ວນຕົວເລີຍຄືມັກຫ້ອງຄົວພີ່ນ້ອງ ກວ້າງຂວາງ ຫ້ອງຄົວສ່ຳຫ້ອງນອນຂອງນ້ອງຫຼ້ານອນປັດຈຸບັນນີ້. ຫ້ອງຄົວທີ່ນ້ອງຫຼ້າໄປເບິ່ງຫ້ອງເຊົ່າຫັ້ນ. ດຽວມາລໍເບິ່ງກົບສຸກບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງກົບພີ່ນ້ອງ ນີ້ນ້ຳແຫ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຈະປິດແກັສ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ປິດເນາະ. ດຽວນ້ອງຫຼ້າຈະໜຶ້ງເຂົ້າຕໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຈົກເຂົ້ານະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຫາແຖວກະເບື້ອງນີ້ ຂີດໃສ່ຫຼາຍໆນີ້ ເຫັນບໍ່ ເປັນສາຍນີ້ ມົດກໍຫຼາຍໆ ແຖວເປົາຝາ ມັນຂຶ້ນແຖວແຈພຸ້ນນະ ມັນມັກຂຶ້ນ. ອັນນີ້ກໍຄືອຸ່ນເຂົ້າເຢັນພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າເຢັນແລ້ວໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍຈະອຸ່ນກິນ. ນີ້ນ້ອງຫຼ້າສັ່ງເຂົ້າມາ 15 ກິໂລ 300 ບາດພີ່ນ້ອງ ສັ່ງຕິກຕັອກ ລອງເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າໄປຊື້ຢູ່ຮ້ານເຂົາກະ 2 ໂລເນາະຕິງນ້ອງ 2 ໂລ ເອີຍ 5 ໂລ 5 ໂລກະ 200 ກວ່າບາດພີ່ນ້ອງ. ດຽວນ້ອງຫຼ້າອຸ່ນເຂົ້າເນາະບັດນີ້.